เซย่าทองเจือเฉลยแล้ว เปิดหน้าให้เห็นชัดๆ หนุ่มหล่อข้างกาย ไม่ใช่ทิกเกอร์และไบรท์ กลายเป็นเรื่องที่น่าสนใจในโลกโซเชียลไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ เมื่อเซย่าทองเจือลูกสาวคนโตของพีททองเจือ ได้โพสต์ลงในอินสตาแกรมเผยโมเมนต์มุ้งมิ้งกับหนุ่มหล่อปริศนา ที่ถึงแม้ว่าจะเห็นแค่เพียงด้านหลัง แต่ก็ฉายแววความสูงหล่อ แถมยังมีภาพที่น้องเซย่านั้นซบไหล่หนุ่มคนนี้อีกด้วยและเมื่อเลื่อนไปที่ภาพสุดท้าย หลายคนเห็นมุมด้านข้างของหนุ่มคนนี้หน้าตาคุ้นๆ พากันแอบเดาไปต่างๆนานาว่าเป็นใครกันแน่ มีทั้งทิกเกอร์อชิระ ลูกชายของนิโคเทริโอ บางคนก็แห่เดาว่าหรือจะเป็นหนุ่มไบร์ทวชิรวิชญ์ล่าสุดค่ะ เซย่าทองเจือก็ไม่ปล่อยให้แฟนๆคาดเดากันอีกต่อไปแล้ว เมื่อเจ้าตัวได้เฉลยว่าภาพถ่ายกับหนุ่มปริศนานั้น คือการถ่ายมิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ ที่ชื่อเพลงว่าน่าเสียดาย ซึ่งหนุ่มหล่อปริศนาคนนี้ไม่ใช่สองหนุ่มที่โซเชียลคาดเดา แต่เป็นหนุ่มทาคิอ่องละออ นักแสดงรุ่นใหม่จากสังกัด A Entertainment ของเอศุภชัย ที่มารับเล่นเป็นพระเอก เอ็ม วี ให้นั่นเองจ้า